สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deluxe Car ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์สุดหรูและเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันเล็กแต่เปี่ยมด้วยสไตล์จากค่าย Honda นั่นก็คือ Honda Brio รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว ความประหยัดและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่แพ้ใคร Honda Brio ใหม่มาพร้อมดีไซน์ที่สดใสและมีความสปอร์ตมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยกระจังหน้าใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียมและโลโก้ Honda โดดเด่นตรงกลาง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกเส้นทาง เสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราไปพร้อมกัน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทรง C-shape ที่ทำให้ตัวรถดูมีมิติและทันสมัยมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Honda Brio แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบายเกินคาด วัสดุภายในคุณภาพดีให้สัมผัสที่หรูหราพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงและระบบโทรศัพท์ได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบบลูทูธที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้เป็นอย่างดี เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ เหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือทริปสั้นๆกับครอบครัวระบบปรับอากาศแบบดิจิทัล ช่วยให้ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ เพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Honda Brio มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ รวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้าเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือบนเส้นทางที่มีความชันเป็นเรื่องง่าย เครื่องยนต์ของ Honda Brio ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร i-VTEC ที่ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบ แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยี Earth Dream ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda ทำให้ Brio เป็นรถที่ทั้งแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน ในด้านสมรรถนะ Honda Brio เป็นรถที่ขับสนุกและคล่องตัวมาก เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น พวงมาลัยตอบสนองได้ดีเข้าโค้งมั่นใจและช่วงล่างที่ปรับจูนมาให้รองรับถนนเมืองไทยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นหลุมบ่อหรือทางครุขระ Brio ก็สามารถรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Brio คือความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ทำอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้านน้ำมัน Honda Brio ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ด้านการใช้งานเท่านั้น แต่ยังสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ขับขี่ที่รักความทันสมัย สดใสและชอบความแตกต่างด้วยขนาดที่กระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยฟังก์ชันครบครัน จึงกลายเป็นรถยอดนิยมในหมู่วัยรุ่นและคนทำงานรุ่นใหม่ที่ต้องการรถคู่ใจในเมือง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Honda Brio รถเล็กที่เต็มไปด้วยความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เกินตัวหากคุณกำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่มีดีไซน์โดดเด่น ประหยัดน้ำมันและขับขี่สนุก Honda Brio คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม